นายอัมพล อังคภกรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้นายยศวิน บำรุงเวช ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง อำเภอหนองม่วง รักษาราชการแทนนายอำเภอหนองม่วง เป็นประธานปล่อยแถวป้องกันและกวาดล้างอาชญากรรม ช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพันตำรวจเอกสมคะเนศรีนาราง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองม่วง นายธวัชชัย ดงน้อย ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง นายสรายุทธศรีทอง นายนิราชรบพรมกลาง ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง พร้อมด้วยสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อำเภอหนองม่วงที่ สิบเอ็ด เจ้าที่ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการสถานศึกษาในพื้นที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน อปพร และมูลนิธิในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อย คน โดยได้เน้นย้ำในเรื่องการรักษาความปลอดภัยของประชาชนที่มาร่วมงานทั้งการจุดพลุดอกไม้ไฟ เพื่อป้องกันการเกิดเพลิงไหม้ ตรวจตราไม่ให้ร้านค้าจำหน่ายสุราภายในงานเด็ดขาด และการจราจรบนท้องถนน ป้องกันเด็กแว้นที่จะมีการแข่งรถกันบนท้องถนน รักษาความปลอดภัยผู้ที่มาลอยกระทง เพื่อป้องกันการพลัดตกน้ำ ทุกกิจกรรมเจ้าที่ทุกนายต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย และป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด